สวัสดีค่ะเด็กๆป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะกับครูส้มในรายวิชาคณิตศาสตร์ by ครูส้มนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเราก็มาเป็นบทใหม่แล้วบทที่ 6 นะคะ เป็นเรื่องแผนภูมิรูปภาพนั่นเองค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านแผนภูมิรูปภาพกันเมื่อวานนี้เด็กๆก็อ่านแผนภูมิรูปภาพอย่างง่ายไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอ่านแผนภูมิรูปภาพกันค่ะว่าเราจะสามารถอ่านได้อย่างไรนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ ในงานเลี้ยงปีใหม่เนี่ยเด็กแต่ละคนใส่หมวกมาร่วมงานดังนี้เห็นไหมคะมีหมวกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะมีทั้งหมวกที่เป็นสายรุ้งเป็นผ้าแล้วก็เป็นหมวกซานตาคลอสสีแดงใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเด็กๆทุกคนนะคะก็ใส่หมวกแบบว่าเต็มไปหมดเลยนะคะมีหลายแบบมากเลยเรามองแล้วครูส้มก็ มองก็ยังไม่เห็นนะคะว่า ต้องมานั่งนับใช่ไหมว่าหมวกสีรุ้งมีกี่อันหมวกซานตาคลอสมีทั้งหมดกี่ใบใช่ไหมคะ ครูส้มก็เลย เด็กๆจัดเรียงใหม่ให้ครูหน่อยค่ะว่าหมวกเนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบและแบบละกี่ใบนะคะก็เลยนำมาจัดเรียงใหม่เป็นแผนภูมิได้แบบนี้ ได้ว่ามีหมวกสีรุ้ง1 2 3 4 5 6 ใบสีน้ำเงิน4ใบและสีแดง5ใบนะคะรวมทั้งหมดเลยนะคะ พอเอามาจัดเป็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงคะดูง่ายขึ้นนับง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะว่าหมวกแต่ละแบบนั้นมีกี่ใบนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าตอนแรกเนี่ยที่หมวกมีวางอยู่เต็มไปหมดเลยเรามองยากนะคะเรามองยากแล้วเราก็สรุปยากมากว่าหมวกแต่ละแบบนั้นมีกี่ใบแต่พอเราเอามาจัดเรียงใหม่เป็นแบบนี้นะคะเราก็จะเห็นเลยว่าสีรุ้งเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด6ใบสีน้ำเงินมีอยู่4ใบแล้วก็มีสีแดง5ใบนะคะแบบนี้เรียกว่าแผนภูมิรูปภาพนั่นเองค่ะเด็กๆ ทีนี้เห็นไหมคะนอกจากการจำนวนชนิดของหมวกแล้วก็ยังมีแผนภูมิรูปภาพแบบอื่นนะคะอันนี้เป็นผลไม้ชนิดต่างๆที่นักเรียนชั้นป .1/4 ชอบรับประทานนั่นเองนะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4อย่างคือแอปเปิลกล้วยส้มแล้วก็ชมพู่เห็นไหมคะแอปเปิลมีเด็กๆชอบกินอยู่ทั้งหมด5คนมีกล้วย3คนมีส้ม3คนแล้วก็มีชมพู่4คนพอจัดเรียงเป็นแบบนี้เป็นไงคะดูง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ นอกจากนั้นนะคะเด็กๆเรามาดูตัวอย่างแผนภูมิรูปภาพกันค่ะ อันนี้เป็นผลไม้ชนิดต่างๆนะคะที่จำนวนนักเรียนชั้นป .1 ชอบกินนะคะก็จะมีส้มมีกล้วยมีแอปเปิลมีเงาะมีชมพู่นะคะโดยเห็นไหมคะว่าแผนภูมิรูปภาพนี้มีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมาคือกำหนดให้หน้ายิ้ม1หน้าเนี่ยแทนจำนวนนักเรียน1คนหน้ายิ้ม1หน้าแทนจำนวนนักเรียน1คนเพราะฉะนั้นส้มเด็กๆก็นับดูสิคะว่ามีหน้ายิ้มทั้งหมดกี่หน้านับเลย1 2 3 4 5 6 7มีส้ม7นะคะ มีกล้วย 1 2 3 4 5 มีกล้วย 5 นะคะ แล้วก็มีแอปเปิ้ล 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ แล้วก็มีเงาะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็มีชมพู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นั่นเองนะคะ อันนี้เรียกว่าแผนภูมิรูปภาพ โดยในแผนภูมิรูปภาพก็จะมีส่วนประกอบดังนี้นะคะ ข้างบนนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะที่ครูส้มวงกลมสีแดงไว้ ก็คือเรียกว่าชื่อแผนภูมินั่นเอง จะบอกว่าแผนภูมินี้แสดงแผนภูมิอะไรเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็ด้านล่าง นอกจากนั้นยังมีด้านล่างค่ะ เป็นเงื่อนไขนะคะ เป็น เงื่อนไขของแผนภูมินี้เขาบอกว่ายิ้มหนึ่งหน้าเนี่ยแทนคนหนึ่งคน เพราะฉะนั้นนับยิ้มได้กี่ยิ้มก็คนเท่ากับเท่านั้นคนนั่นเองนะคะ อันนี้เรียกว่าแผนภูมิรูปภาพนะคะอ่ะ ทีนี้ค่ะเด็กๆเห็นไหมมีอันนี้อะไรแสดงจำนวนส้ม มีส้มทั้งหมดกี่คนคะที่ชอบกินส้ม 1 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหมคะ ต่อไป กล้วย มีชอบกินกล้วย 5 คน มีชอบกินแอปเปิลอีกกี่คนคะ เด็กๆลองนับดูซิ8 คน แล้วก็ชอบกินเงาะนะคะ 7 คน แล้วก็ชอบกินชมพู่อยู่ 9 คนนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะเด็กๆก็ไปทำแบบฝึกหัดได้เลย แบบฝึกหัดของเด็กๆอยู่ที่แบบฝึกหัดที่ 6.2 นะคะ หน้า 162 ถึง 164 นะคะข้อแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลองดูแผนภูมิรูปภาพแล้วตอบคำถามนะคะ ตอบคำถาม เรามาดูแผนภูมิรูปภาพก่อนว่าแผนภูมิรูปภาพนี้บอกอะไรเราบ้างนะคะ แผนภูมิรูปภาพบอกว่า กิจกรรมการละเล่นนะคะ การละเล่นไทยในงานปีใหม่นะคะ มีแสดงจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการละเล่นไทยในงานปีใหม่ดังนี้นะคะกำหนดให้เห็นไหม อันนี้เป็นชื่อของแผนภูมิจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการละเล่นในงานปีใหม่นะคะ อันนี้เป็นชื่อแผนภูมิ แล้วก็มีเงื่อนไขว่ากำหนดให้หน้ายิ้มหนึ่งหน้าแทนจำนวนนักเรียน1คนเด็กๆดูสิคะว่าการละเล่นเด็กไทยในงานปีใหม่ที่เล่นกันมีทั้งหมดกี่อย่างอย่างที่หนึ่งคืองออูงูงูกินหางนะคะ ต่อไป หมาก้านกล้วยนะคะ ต่อไปมอนซ่อนผ้าแล้วก็เป็นรีรีข้าวสารนั่นเองนะคะงูกินหาง งูกินหางนะคะ งูกินหางมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่คนคะ4คนนะคะ เห็นไหมมีงูกินหาง4คน แล้วก็มีคนชอบเล่นหมาก้านกล้วย3คน แล้วก็มอนซ่อนผ้ากี่คนคะ1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็รีรีข้าวสารอีก6คนนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆก็ไปตอบคำถามนะคะในด้านล่าง เด็กๆเปิดไปหน้า162นะ ดูไปพร้อมกับคุณครูนะคะ อ่ะหน้า 162 นะคะ หลังจากที่เด็กๆดูอันนี้แล้วนะคะ ดูแผนภูมิรูปภาพอันนี้แล้วนะคะ เด็กๆตอบคำถามเดี๋ยวครูขอดูคำถามแป๊บนึงคำถามเขาบอกว่า หน้านี้มีคำถามทั้งหมดกี่ข้อนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะคะ หน้านี้เป็นหน้าที่ 162 เด็กๆเปิดไปที่หน้า 162 นะคะ หน้า 162เขาถามว่าอะไร เขาถามว่าข้อที่ 1 มีนักเรียนเล่นลีลีข้าวสารกี่คน ข้อ 1.1 เด็กๆก็ไปนับสิคะว่าลีลีข้าวสารมีทั้งหมดกี่คนนับ แล้วก็ใส่ลงไป ต่อไปข้อ 1.2 ถามว่า มีนักเรียนเล่นม้าก้านกล้วยน้อยกว่ามอนซ่อนผ้ากี่คน ถามว่าน้อยกว่าเท่าไหร่ ถามความต่างแสดงว่าเด็กๆต้องเอามาทำอะไรกันคะ เอามาลบกันใช่ไหมม้าก้านกล้วยมีอยู่ 3 มอนซ่อนผ้ามีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 มีอยู่ 7 ใช่ไหม เด็กๆก็ต้องเอา 7 ลบ 3 ลบยังไงนะคะ เราเรียนกันไปแล้ว แล้วก็เติมคำตอบลงไปนะคะ ข้อ 1.3 ถามว่า มีนักเรียนเล่นมอนซ่อนผ้าเท่ากับนักเรียนที่เล่นอะไร เล่นมอนซ่อนผ้าเท่ากับนักเรียนที่เล่นอะไร รวมกับนักเรียนที่เล่นอะไร เอาอะไรกับอะไรรวมกันแล้วได้เท่ากับมอนซ่อนผ้านะคะ เด็กๆก็ตอบมานะ ต่อไปข้อ 2 ใหญ่นะคะ ก็ให้เด็กๆดูแผนภูมิรูปภาพอันนี้ แล้วก็ให้ดูว่าในการเล่นเกมตัวต่อนำตัวต่อมาต่อเป็นรูปต่างๆดังนี้นะคะจำนวนนักเรียนที่ต่อเป็นรูปวงที่ต่อเป็นรูปต่างๆมีดังนี้นะคะ แล้วก็กำหนดเงื่อนไขที่ว่ารูปยิ้ม1รูปแทนจำนวนนักเรียน1คนนะคะ ต่อเป็นรูปหุ่นยนต์ รถยนต์ บ้านดอกไม้สัตว์นะคะ เด็กๆก็ลองนับดูว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลองตอบคำถามดูในด้านล่างตารางนะคะ อันนี้เป็นแผนภูมิรูปภาพแนวนอน ส่วนเมื่อกี้เป็นแนวตั้งนะคะ ลองทำดูนะ บทนี้จะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ลองอ่านแล้วก็ลองนับลองเติมดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูส้มก็ฝากการบ้านไว้เพียงเท่านี้นะคะ แบบฝึกหัดที่ 6.2 หน้า 162 ถึง 164 ค่ะเด็กๆนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะลืมข้อ 3 ข้อ 3 นี้ก็แสดงจำนวนขนมที่นักเรียนกินเหลือในถาดเห็นไหมคะ ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ก็ลองทำดูนะคะสำหรับวันนี้ครูส้มก็ฝากการบ้านไว้เพียงเท่านี้นะคะ แบบฝึกหัดที่ 6.2 หน้า 162 ถึง 164 นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ